อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ คันนี้เจ้า Ninja 400 นะครับ คันนี้ปีคศ สองพันสิบเก้าแท้นะครับ คันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ ชุดสีสวยเลยนะครับผม ยางหน้าหลังเต็มนะครับ จานเจินเต็มหมดนะครับผม มีกระจกเดิมครบนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ รูปเพิ่มเติมผมลงไว้ที่เพจแล้วนะครับ มีกันลื่นข้างถังครอบถังคาร์บอนนะครับ ท้ายสั้นนะครับ ท้ายเดิมมีให้นะครับ ยางเต็มหมดนะครับ มีกันสะบัด RCB นะครับ ครบหมด กุญแจ 3 ดอกนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ดาวแค่ ห้าพัน นะครับ ผ่อนประมาณ สามพัน นะครับผม ไมล์ สามหมื่นห้าพัน นะครับ รถสวยนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะครับ ท่อเดิมนะครับ สตาร์ทง่ายนะครับ สวยๆเลยนะครับ ใครหาอยู่ ผ่อนถูกๆ ผ่อนถูกๆเลยครับ ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ เอ บี เอส ขี่ไปดับปกตินะครับผม สวยมาก ราคาเงินสดอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์ดาว ห้าพัน นะครับ ผ่อน สามพัน ประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าดาว หนึ่งหมื่น ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับผม รายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ รถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับ ซื้อขายต้องคอดูรถดีๆนะครับ เพราะทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ